สวัสดีครับทุกคนวันนี้เนี่ยเราอยู่กับ thrustmaster T-GT II นะ อันนี้เนี่ยส่งมาให้ผมสักพักหนึ่งแล้วนะ เดี๋ยววันนี้ก็จะเล่นให้เพื่อนๆดูนะ แล้ววันนี้เนี่ยมีเกมใหม่นะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆด้วย ชื่อเกมว่า Overdrift Festival นะครับเขาขายใน Steam นะ การเล่นของผมเนี่ย100 นาทีก็คือชั่วโมงนิดๆเท่านั้นเองนะ setup ก็ปาไปครึ่งหนึ่งแล้วมั้งเข้าเกมกันเลยดีกว่า ผมว่าเกมนี้เนี่ยมีโอกาสที่เป็นเกม drift ที่ดีมากๆเกมหนึ่งเลยแหละ เดี๋ยวดูกันว่าทำไมนะ ก็พอเข้าเกมมาแล้วเนี่ยมาถึงก็จะเป็นเมนูแบบจอยห้องเลยนะ ไม่มีการสอนไม่มีการอะไรเลย คือเข้าไปขับเลยนะเกมนี้เนี่ย support กับพวงมาลัยด้วยนะครับ รถคันแรกที่เขาให้มาเลยนะ ก็คือรถตู้คันนี้เนี่ยนะมันก็ drift ดีนะ เดี๋ยวผมจะขับให้ดูนะ เนี่ยเห็นว่าฟิสิกส์มันก็โอเคใช่ไหมพวงมาลัยมันก็ตีแบบดูเป็นธรรมชาติคล้ายๆกับเกม Assetto Corsa นะ แต่ก็บอกตรงๆนะว่า คือผมอะกระโดดขึ้นมาเล่นเกมเนี้ยแค่ 10 นาทีแรกอะไรเนี่ยหลังจาก setup พวงมาลัยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็สามารถ drift ได้เลยนะ ผมรู้สึกว่าเกมนี้เนี่ยมันแบบว่า drift ค่อนข้างง่ายนะ แต่ก็ยังหมุนได้อยู่ เห็นไหมแบบตะกี้เติมคันเร่งมากเกินไป องศาพวงมาลัยแก้ไม่พอ มันก็ยังจะหมุนได้ แต่ว่ามันหมุนยากนะแต่ก็มีความรู้สึกว่าถ้าจะให้ถึงขั้นว่า drift แบบเหมือนจับวางอ่ะ ก็ไม่ได้ง่ายนะ แค่เริ่มเท่านั้นแหละที่มันง่าย Assetto Corsa เนี่ยเราต้องประณีตมากกับการกดคันเร่งใช่ไหมการกดคันเร่งการ feed พวงมาลัยเนี่ยคือนิดเดียวมันมีผลแต่เกมเนี้ยผมสามารถกดคันเร่งแช่ไว้ได้เลย พักหนึ่งเลยโดยที่ยังไม่เป็นอะไรนะ point เนี่ยมันก็จะมีขึ้นอยู่ตรงกลางจอด้วยนะ คือถ้าเราได้ point เนี่ยมันก็จะเอามาสะสมเป็นเครดิตหรือเป็นเงินนะครับ ซึ่งสกุลเงินในเกมนี้เนี่ยมีอยู่ 3 อย่างก็คือเป็นดอลลาร์ใช่ไหมรูปตัว S สีเขียวเนี่ยแล้วก็อีกอันนึงก็เป็นรูปตัว life ซึ่งตัว life ผมก็ยังไม่แน่ใจว่ามันคิดยังไงนะแล้วก็ตัวหัวใจนะซึ่งหัวใจเนี่ยเอาไว้ unlock research research คืออะไรก็พวกแบบ unlock ปลดล็อกการซื้อรถอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าการแต่งรถเนี่ยจะเป็นใช้กดไลค์มั้งครับ ถ้าจะไม่ผิดนะ แล้วก็เวลาเราปลดล็อกรถปลดล็อกอะไรอะไรพวกนี้ที่เป็นของแต่งแล้วเนี่ยเราก็จะใช้ตัวดอลลาร์นะในการซื้อนะชนของอะไรพวกนี้มันก็ล้มอ่ะนะก็เกมก็โอเคนะ ไม่ได้แย่เลยเนี่ยเดี๋ยวลองชนรถดูนะ เห็นไหมรถมันก็ขยับแล้วก็เนี่ยมีสัญญาณเสียงสัญญาณการขโมยด้วยตัวเกมเนี่ยใช้ Engine ของ Unreal Engine นะ ข้อดีของเกมนี้อันนึงคือมันเป็น Open World ครับ สมมุติเจ้าจะวาร์ปไปตรงไหนก็ตามใช่ไหมเราก็กด Enter ปุ๊บนะมันก็จะรอโหลดวงกลมจะค่อยๆแคบลง เราก็จะวาร์ปเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้าก็กลับมาที่เดิมทำไมนะโอเค แล้วพอเราสะสมแต้มอะไรเนี่ยเห็นไหมว่าขวาบนเนี่ยตอนนี้มีอยู่ 8,000 กว่า point ใช่ไหมเราจะแบบว่าไปเปลี่ยนเป็นตังค์แลกเป็นตังค์เนี่ยเราก็ต้องขับไปที่ตัว ไอ้ cash point นะที่เป็นสีเขียวเนี่ยอยู่ไหนวะเนาะอยู่ในรูนี้ แหมเข้ายากเชียว อ่ะเนี่ยแล้วเราก็จะได้เครดิตแล้วได้ตังค์แล้วนะซึ่งมันจะได้ทั้งตังค์ได้ตัว life แล้วก็ได้ตัวหัวใจด้วยคือวิธีหาเงิน3อันนี้เนี่ยมันก็ใช้วิธีเดียวกันได้แหละคือไป drift แล้วก็ต่อ combo ไปเรื่อยๆนะ แล้วก็อย่าชนนะเพราะว่าชนทีก็คือหายนะครับเกมนี้เนี่ยมันไม่ได้ใช้ ชื่อจริงของรถนะที่ผมบอกครับว่าลูกหัวใจเนี่ยเอาไว้ research ก็คืออันนี้นี่แหละแล้วมันจะเป็นสายด้วยนะคือเราไม่สามารถแบบเก็บตังค์ยาวๆแล้วก็ไปซื้อคนเดียวได้เราจะต้องค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆเนี่ยมันเหมือน up skill ในเกมอะนะ ซึ่งผมก็เล่นสายนี้ไปแล้วก็คือสาย Mark II ต่อไปเนี่ยมันจะเป็นรถAltezza นะแต่ว่าชื่อคือ Alpha 10 นะปี 1998 ก็ประมาณนั้นรถก็เยอะอยู่นะเนี่ย GODZ ก็ไม่ต้องห่วง Godzilla นะครับ34 32 เห็นไหม หัวใจพอแล้วสมมุติเลยจะ research เจ้าตัว Altezza ผมกด enter มันก็จะลดจากเนี่ยเห็นไหมมันก็จะลดจากตัวหัวใจนะ แล้วตอนนี้ถ้าจะซื้อเนี่ยใช้ตังค์ 50,000 กว่าแต่ผมก็จะยังไม่ซื้อ Altezza นะเพราะว่าผมอยากเอามาซื้อไม่2คันนี้เนี่ย86 กับ Supra สักคันหนึ่งเดี๋ยวดูก่อนว่าจะเอาอันไหน customization นะเปลี่ยนสี เนี่ยเลือกสี roll cage เลือกสีเบรกอะไรพวกนี้ได้นะยังไม่เคยลองเล่นเหมือนกันนะนี่สีขาว มาแต่ว่าเราไม่สนใจยังไม่เปลี่ยนสีตรงนี้เก็บตังค์ก่อนดีกว่าเปลี่ยนท่อไอเสียได้ด้วยเหรอ เนี่ยก็แต่งได้ระดับหนึ่งนะนี่เลยทรงนี้เลย JDM จัดเลยแต่มันต้องไม่ใช่กับ Mark II ป่ะ Tuning นะปรับนู่นนี่นั่นได้ นี่อัปเกรดเนี่ยแล้วมันก็ต้องเอา life ที่ผมบอกนะเอาตัวเครดิตของ life เนี่ยมาแปลงเป็นพวกนี้เปลี่ยนยางอัปเกรดยางนู่นนี่นั่นนะ ซึ่งผมรู้สึกว่าตอนนี้น่าจะยังไม่จำเป็นนะก็รถมันก็ drift ดีอยู่คือมันเป็นเกม drift open world ที่เราแต่งรถตามใจเราได้จริงๆเนี่ยมันมีอีเวนต์แบบ drift มีสกอร์อะไรอย่างนี้ด้วยนะแต่ก็ยังเรียนรู้อยู่นะเดี๋ยวลองไปหาคนบ้างสิแต่ข้อเสียเกมนี้เนี่ยคือคนเนี่ยยังเล่นไม่เยอะแล้วพอคนเล่นไม่เยอะเนี่ยแล้วมันไม่ได้มีโหมดที่เป็นเนื้อเรื่องหรืออะไรเลยนะคือมาถึงเนี่ยมันก็คือมีแต่ให้ drift อย่างเดียวเลยอะ่ะ เพราะงั้นมันก็อาจจะทำให้ยากที่คนจะแบบมาเล่นเยอะๆเป็นช่วงตั้งแต่ช่วงแรกนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเจอคนละ เนี่ย R35 เนี่ย แล้วเกมนี้เนี่ยใช้จอยพวงมาลัย drift นี่ไม่น่าเกลียดเลยนะ อันนี้คือคุณท่านจะเป็นไอ้ ผมก็ drift ตามเขามานะ เข้านี่ได้ด้วยเหรอเห็นเขาเข้าเลยเข้าตามฮะ เอ้าไม่ drift ต่อเหรอ แหมแล้วเราก็เพิ่งจะมาตรงนี้ครั้งแรกเนาะ นะ sight reading เลยก็คือ มา drift ครั้งแรกอะดูตามลายอย่างเดียวอะ แหมจะ drift ตามเขาสักหน่อยแกตรงนี้ให้เขา drift ตามเรา อันนี้สาบานนะครับว่าเพิ่งจะ drift ตรงนี้ครั้งแรกนะยังไม่เคยลองเลย แต่เนี่ยเห็นไหมเขาก็สนามเขาก็จะมีลายไกด์ให้เราอยู่เป็นพวกยางอะรอยยางดำๆก็ให้ drift ตามนี้นี่แหละนะเอาแล้วไอ้คันข้างหลังไปไหนแล้ววะ เนี่ยมันก็ถ้าเราชนอะไรเนี่ยมันก็มี smash มีคลิปมีอะไรให้ด้วยเห็นปะ นี่น่าจะได้ smash มั้งอะไรคลิปคล้ายๆ Forza ว่าที่ว่าแบบเวลาชนสิ่งของอะไรเงี้ยมันก็จะได้แต้มเพิ่มอ่ะ เนี่ยนี่ก็ได้เหมือนกันแล้วแบบถ้าเรา angle เยอะๆมันก็จะขึ้น big angle ด้วยนะ เนี่ยเห็นไหมได้ big angle ละได้คลิปด้วยบวกเพิ่มไปแล้วเนี่ยไอตัวคูณเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับจนกว่าเราจะชนนะหรือว่าเราหยุด drift นะพอหยุด drift แป๊บหนึ่งเนี่ยมันก็จะ save ใครเล่น Forza ก็เหมือนกันเลยแต่บอกเลยนะระบบ drift เนี่ย ฟิสิกส์เนี่ย มันสนุกนะไม่ได้เหมือนจริงจ๋าเหมือน Assetto Corsa นะแต่มันสนุก เกมที่เล่นกับเพื่อนได้สนุกแน่ๆเกมเนี้ย คืออย่าง Assetto Corsa มันเรียกไงมันยากใช่ป่ะในการจะเข้ามาเล่นน่ะคุณต้อง ลง mod ลงนู่นลงนี่เยอะใช่ไหม ใครที่ มีปัญหานะครับผมทำคลิปไว้แล้วนะเพราะงั้น ไปดูคลิปเก่าได้นะ เนี่ยเบรกมือกับเกียร์ผมก็ไม่ใช่ของ thrustmaster นะแต่มันก็ยังใช้ได้นะ แต่ผมก็ไม่รู้หน้ามัน support กับพวงมาลัยอะไรบ้างแต่ดูท่าทางพวกเกียร์แบบมือไม่มีปัญหาคือใช้อะไรก็ได้เลย map ก็โอเคนะ map ก็ไม่ได้แย่แบบไม่ได้ใหญ่มากอะ แต่ก็คืออาจจะกำลังดีด้วยซ้ำเพราะว่าถ้าใหญ่ไปกว่านี้แล้วคือคนเล่นเกมมันก็ยังไม่เยอะอะมันก็จะโหวงเหวงเห็นไหมการหาเงินเนี่ยมันก็ไม่ยากไม่ง่ายครับเนี่ยไป drift แล้วก็มาเก็บ point ตัวเนี้ยคือถ้าคุณเล่นกับเพื่อนนะเล่นไปเรื่อยๆเพลินเดี๋ยวก็ได้นู่นได้นี่เองแต่ถ้าคุณอยากจะแบบเหมือนปั๊มเงินใน Forza ที่ผมเคยสอนอะไรอย่างเงี้ยมันจะยากหน่อยแต่คือถ้าคุณเป็นคนที่ drift เก่งนะก็ไม่ยากครับแต่ไว้เดี๋ยวผมหาวิธีหาเงินง่ายๆเดี๋ยวมาแชร์อีกทีแล้วกันนะผมว่าเกมนี้เป็นเกมที่ดีนะมีโอกาสไปต่อเยอะคือถ้าคนมันเล่นเยอะน่ะมองเห็นเลยว่า มันดูสนุกอะเราแต่งรถนู่นนี่นั่นตามสไตล์เราใช่ปะรถมันเป็นรถเราไม่เหมือน Assetto Corsa ที่รถเนี่ยก็คือทุกคนใช้ได้ผมว่าเกมนี้ถ้าเล่นกับเพื่อนนะสนุก 3-4 คนอย่างเงี้ยผมว่าก็สนุกไปละ ผมจะแจกของด้วยของเนี่ยจะเป็น หมวกนะกับเสื้อ thrustmaster อย่างละ 5 ก็รวมเป็น 10 ชิ้นนะครับ วิธีการเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยก็ตามที่ขึ้นนี้เลยนะครับ 1เนี่ยกดติดตาม Facebook และ YouTube ThunSpeed นะครับ2เนี่ยก็คือกด follow หรือกด like BanLeong Chin Inter Group นะครับ 3 ก็คือส่งเข้าอีเมลของผมนะ phumayta@gmail.com จั่วหัวเมลว่า TGT2 บันเลืองชินอินเตอร์กรุ๊ปเดี๋ยวผมจะสุ่มผู้โชคดี 10 คนนะครับ ในวันที่ 31 พฤษภาคม ปี 2566 นี้นะ ก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกันนะครับ แล้วก็ใครที่สนใจเจ้า T-GT II ตัวนี้นะ ก็ตามไปซื้อได้ที่BanLeong Chin Inter นะครับ ผมใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วนะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ วันนี้ไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับการรีวิวเจ้า T-GT II ตัวนี้นะ ฝากติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย